จำได้ไหมตอนที่เรากำลังเปลี่ยนชุดแล้วก็มิก้าบอกว่า มามีมิก้าอยากไปเที่ยว
ไปไหนอะครับ
ออสเตรเลียมีย่าบอกมีย่าคนเดียว
ฮะ
มีญ่าคนเดียวมีญ่าอยากเที่ยวออสเตรเลีย
มีย่าจะ มีย่าจะไปออสเตรเลียเพราะว่ามีย่าจะไปซื้อรองเท้ามีไฟ
รองเท้ามีไฟจะไปซื้อรองเท้ามีไฟที่ออสเตรเลีย
โอ้โห ต้องไปถึงออสเตรเลียเลยเหรอคะแต่ดีว่าไปแค่เอ่อตรงสำเพ็งก็ได้ค่ะลูก
คะ
เดี๋ยวออสเตรเลียเราว่ากัน วันนี้เราไปเชียงรายก่อนละกัน
ไม่ไปเชียงรายไปออสเตรเลียก่อน
เอ้ย เราไปเชียงรายก่อนลูก
ไม่เชียงรายไม่ได้เลยก็ไปออสเตรเลียก่อน
เออโอเคจ้าจ้าเดี๋ยวก็รู้ว่าไปถึงเครื่องบินลงอยู่ที่ไหน
อ่ะ เออไป
เป็นความลับอ่ะ
เชียงราย let's go
นี่ค่ะถึงเชียงรายแล้วก็มีลูกนะคะมาเล่นในห้องนอนพ่อกับแม่ค่ะ บอกว่าวันวันนี้ไม่ให้ลูกๆมาอยู่ห้องเดียวกับพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่จะนอนกอดกันสองคนโอเคไหมคะ
นี่ cottage ของเราก็วิวสวยนะมามีเนี่ยดูข้างหน้า ว้าวเงี้ย cottage ก็น่ารักสำหรับอยู่แบบสองคนนะ นี่ cottage ของเรานะครับ ก็จะแบบว่า ธรรมชาติจ๋ามาก นี่อันนี้ก็เป็นตึกของโรงแรมเขาแต่เราอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราให้ห้องของพี่เลี้ยงลูกไปไง แล้วก็
ใช่แล้ว
เขาต้องใช้กระเป๋าลูกด้วยกระเป๋าเขาอีกก็ไว้อันนี้ดู ไว้ไม่ได้อะ
ไว้ไม่ได้ตรงนี้ไม่พอแน่ๆ
Let's go let's go คุณผมได้ข่าวว่าคุณทำเสื้ออะไรหาย
อ๋อเสื้อมันปลิวครับ ขับมาแรงจัด
ขับมาแรงจัดจริงวะจริงวะ
<laughs> ได้ข่าวว่าลูกชายพี่ป๊อกอ้วกบนเครื่องบิน
ใช่เนี่ยเขาอยู่นู่นไปดูป่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ย
พี่เกียว
ว้าย
เป็นยังไงบ้างอันไหนบอกพี่เกี้ยวซิเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับพี่แดง สวัสดีครับ
เป็นยังไง
พวกสามถุงร้อยค่ะ
<laughs> บอกสามถึงร้อยเลยเหรอ
เขาให้มาสามถุงร้อยบอกเขาสิมันเมา มันเมาเครื่องบินครับคุณ
คุณคุณเห็นเหตุการณ์ไหมครับ
หนูทำผมอยู่
วันหลังไม่กล้าขับมาพี่เกี้ยวไหมเอาไหม
นั่งซ้อนท้ายพี่เกียวมาไหม อ่าไป คุณได้บอกลูกไหมครับคุณป๊อกว่าเดี๋ยวคุณป๊อกจะ
ว่า
พาเขามาทำอะไรบ้างคืนนี้เลยเดี๋ยวเขาจะได้ดูโชว์จากไอดอลพี่ป๊อกเขาจะได้ดูไหมเขาจะได้ดูไหมกลัวจะหลับก่อน
ถ้าดึก นั่นแหละสิไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดได้ดูเนี่ยต้องได้ดูเส้นทางลูกผู้ชายแน่นอนครับ
ใช่ไหม
เพลงโปรดของผมเลยทุกคน แต่ที่ผมดีลกับลูกสาวไว้เนี่ยก็คือเขาบอกเขาจะขึ้นเวทีกับผมอะ
เอาอีกแล้ว
อืมเขาบอกเขาจะขึ้นบอกขึ้นได้จริงๆหรอลูก แล้วก็เปิดรูปให้เขาดูว่าเวทีนี้มันไม่ใช่เวทีแบบเล็กๆนะ ก็เหมือนที่เราไปเล่น Big Mountain อะไรเงี้ยใหญ่กว่าอีกนะลูกได้หรอได้ แล้วจะขึ้นมาเต้นกับ daddy ได้ไหมได้ แต่มิก้าบอกเดี๋ยวมิก้าขอดูก่อน แล้วบอกเมียคะเมียเอาเพลงอะไรคะเพลงอะไรก็ได้
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราได้รู้กัน วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์
แต่ว่า
เสาร์นี่ตัวจี๊ดทั้งนั้นเลย
แต่เรากิเลสตัณหาของเราเองเราเลยมาตั้งแต่พฤหัสเลยนะคะผมอยากมาดูนี่วงนี้ ลูกผู้ชาย
อันนี้เป็นสิงห์ปาร์คครั้งที่เท่าไหร่ของพี่
ไม่เคยมาเลย
เอาพี่ไม่เคยมาเลย
นี่คือครั้งแรก ปกติถ้ามาเชียงรายก็จะอยู่ตามเอ่อ
โคจร
เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ เกี่ยว เดี๋ยวตีเลย
feedback ดีนะ feedback เขาดีมากเลยนะ
อะไร
เทปที่เขาไปงานแต่งหมากคิมอ่ะโอ้
วันนี้วันนี้เทปนี้ต้องอีกรอบ
เฮ้ย ให้พักบ้างเถอะ พี่อะคะพี่แพทวงเคลียร์ค่ะ
พี่อะไรนะคะ
พี่แพทวงเคลียร์
ง่วงนอนแล้วใช่ไหมครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
โอเค good night good night good night พูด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 
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
เส้นทางลูกผู้หญิงก็ได้ทำความสำเร็จแล้วนะในวันนี้ อีกหน่อยฉันต้องแต่งเพลงเส้นทางลูกผู้หญิงปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อารมณ์ไม่ค่อยดี
เลยแต่งเพลง
เออ
หนูชอบเส้นทางลูกผู้ชายมากพี่ หนูอยากให้พี่ทำเส้นทางลูกผู้หญิงอีกสักอันหนึ่ง ฉันไม่มีคำว่า dead air เลยเมื่อกี้นี้ทุกคน ฉันไม่ให้พี่เสกหายใจเลยเมื่อกี้นี้ ฉันแบบว่า
เดี๋ยวรอดูโชว์พี่นะคะนี่แบบไม่เคยได้เจอพี่เลยนี่คือครั้งแรกที่ได้เจอแล้วก็นี่คือโชว์แรกที่จะได้มาดูพี่เลยเออนี่เรานักแสดงใช่ไหมใช่ค่ะพี่ค่ะแล้วนี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นโชว์เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ไหนฮะ ข้างเวทีเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างเวที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งทีตอนที่เขาขึ้น
นี่
เราต้องไปตรงบันไดนะ
ตรงนี้เลย เดี๋ยวคุณมาร์กี้ ราศรีจะโชว์วิธี step อีก step หนึ่งในการแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์กับพี่เสกโลโซ
ได้ค่ะพี่
step คุณได้
เห็นไหม เห็นไหม
รักฉันรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน พี่เสกโลโซ
นี่แหละ
ถูกต้อง
มันใช่
กับคนอกหักที่มาในวันนี้ทุกๆคนนะครับ
เขาทำได้คนเดียวเลยเว้ย เขาคนเดียวอ่ะ
สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา ก็ทุกคำคือเธอคือ ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ผมตื่นไม่ไหวจริง แล้วก็
<chuckles>
แล้วก็อาย อายลูกมาก เอ่อลูกมาตาม
อ่า
พอเดินออกมาปุ๊บ ก้าวบอกว่า "Daddy ทำไม Daddy สายทุกวันเลยอะ" ไม่รู้จะตอบไงเลยอะ
นี่นี่คือวันที่สองที่มานี่ก็
วันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนนะครับผม
หนีลูกหนีเมียมา
ไม่ได้หนี
ไม่หนี
เราเข้าใจซึ่งกันและกัน
โอเค
ตอนนี้เขาพาลูกๆไปเอ่อให้อาหารสัตว์ แล้วก็ไปเที่ยวเล่น แล้วก็เดี๋ยวพาลูกกลับไปนอน เพราะว่าวันนี้เนี่ยมี mission ก็คือผมจะพาลูกๆเนี่ยทำสองอย่างคือขึ้น zipline จากหอ ลงมาข้างล่างเขาบอกเขาอยากทำอย่างนั้นกับอีกอันหนึ่งคือพาเขาขึ้นบอลลูนนะครับ ลอยขึ้นไปเลยทุกคน
อ่า
โอเคตอนนี้เราระหว่างที่คุณพ่อเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์เราก็พาเด็กๆมาที่สิงห์ปาร์คเหมือนเดิมเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าแถวเชียงรายเขาไม่ได้แบบมีสวนสัตว์ จะมีแค่เนี่ยแหละ สัตว์เล็กๆน้อยๆกระจุ๋มกระจิ๋มที่แบบว่าพอแบบให้หายอยาก กินพิษอะไรคะคุณ Not too loud เขาเป็นนกลูก แหมที่เราเสียงดังที่บ้านยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย แหมพอนกเสียงดังนิดนึงบอก too loud ยกนมให้มันออกมาด้วยนะคะ หรือข้างบนตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นอะไร คุณเล่นรถไฟเหาะจะมากลัวหมูตัวแค่นี้ไม่ได้นะคะ
มาแล้ว แก๊งมินเนี่ยนมาแล้ว
ไปไป zipline กันไปเราไป zipline กัน
บาย กลัวความสูงไหมคะ ถ้าให้กำลังใจตัวเองจะพูดว่าอะไรคะ
ไอ้บอกความลับ
เอ้า
โห เฮ้ย แค่นี้เองเหรอวะ
อะไร
No no don't be scared don't be scared It's okay It's okay เดี๋ยวเรากอดกัน เดี๋ยวเรากอดกันนะลูก
มิก้าตื่นเต้นไหมครับ
พร้อมไหมครับ One two
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เลย
ไป
นี่จะเป็นการขึ้นบอลลูนครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยขึ้นบอลลูนเลย
สรุปวันนี้คุณขึ้นกับผมเปล่า แล้วคุณจะทำอะไรครับ เต้นเหรอ อุ้ยยืนเฉยๆไม่ได้หรอก
ไปยืนโบกมือได้ไหมยืนโบกมือให้พี่ๆเขาโบกมือว่ามีก้ามาแล้วครับแค่นั้นพอ
ได้ไหมครับ ได้ไหม
โอ้ เออ เออ
ถ้าฉันกินเธอเป็นอาหารได้ ฉันอยากจะกินเธอแล้วนะ
กินพ่อไปเลย
กินพ่อ คืนนี้ฉันจะกินเธอ
ลูกชายก็คือติดพ่อติดแม่เป็นตังเมตัดไปที่ลูกสาว
คนนี้ไปเป็น
ไปเป็นทูตเล่นอะไรเนี่ยเออ ทูตสัมพันธไมตรี
ช่วยผมช่วยตั้งให้หน่อย ตั้งพี่เกียว อ่ะนี่นะ ไปเลย
เขาบอกเดี๋ยวนี้บอกขอเสียงให้มีญ่าหน่อยค่ะ แล้วก็มีญ่าก็จะวิ่งไปจับมือ
ได้เหมือนกันเลย
daddy แล้วก็เริ่มเต้นด้วยกัน
วันนี้ขึ้นไปเต้นกับพี่ฟิว
โอเคนะ
เออ
เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
มิก้าวันนี้ขึ้นไปเต้นกับพี่ฟิว
เดี๋ยวเราดูกัน
daddy ก็เต้นกับเขาตืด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 ไป เราไปพักผ่อนกันดีกว่า
ไป
คืนนี้เราจะได้มีแรง
เดี๋ยวมาดูกัน
อย่าหวังอะไรเยอะมากนะ
<laughs> เอา bye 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 ดีๆ bye bye ไม่ใช่ bye bye พี่ๆ เออ
Hair and makeup.
One two three ไปใส่ป๊อก เธอทำให้ฉันกระวนกระวายทำให้ฉันทุรนทุราย I fucking like you ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ผมอยากคุยกับคนที่นี่สักนิดนึงก่อนเราจะลงไป วันนี้ลูกเมียผมมาดู แล้ว ผมตื่นเต้นมากเวลามีลูกเมียผมมาดู วันนี้ลูกสาวผมบอกว่า อยากจะออกมาเต้นกับเดี๋ยวนี้ ส่งเสียงลูกสาวผมน้องมีญ่าหน่อยเลย วันนี้เราสองคนก็จะมาเต้นเพลงสุดท้ายพร้อมกันที่นี่กับทุกๆคนแล้วกันนะฮะ ก้มต่ำสักเพลงแล้วกันนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่เชียร์ลูกสาวผมนะเวทีแรกของเขาเลยนะฮะเวทีนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนอ่ะส่งเสียงให้น้องมีญ่าหน่อยเลย มาเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปมีก้าก็มาอ่ะมีก้าก็มาทุกคน มีก้า หนึ่งสองสาม
เก่งมากมิย่า I'm proud of you สุดยอด สุดยอด เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยลูกเอ้ย
ไม่ต้องห่วงครับ อย่างนี้ฟันธงเลย
ว่าอะไร
ไม่ girl group ก็ออกเดี่ยว
Girl group girl group
girl group ออกเดี่ยวไม่ได้เหรอ
Girl group
girl group
คุณคะสะบัดผมสวยให้ดูทีนึงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห
บ๊ายบาย บ๊ายบาย